มาถึงเรื่องนี้ดีกว่าไม่พูดไม่ได้ เราจะเข้าสู่ปีที่ สาม แล้วนะ
จ้ะ
สำหรับ Nine Years of You แต่ละปีที่มีเธอรอกันข้ามอาทิตย์เพราะอะไร
ที่รอกันแบบ ข้ามสัปดาห์
คนคนนี้อยู่ดีๆก็มาจูบกับลูกสาวฉัน
เอ
เออ
เออแต่ว่าด้วยเรื่องนี้นะคะ
อ
ก็อย่างที่บอกว่าเป็นผลงานเรื่องแรกของน้องเอมใช่ไหมแล้วก็เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกของเชอปังแล้วก็เอม แต่ว่าเคมีเข้ากันมากเลยอย่างที่บอกว่าฉากน้ำพุเป็นฉากที่สัมผัสได้ถึง inner ของว่าพวกเขาอะยังรู้สึกดีต่อกันยังรักกันนะว่าง่าย
อา
ๆ แต่ว่าแบบด้วยกลุ่มเพื่อนนะเนาะเพื่อนรักเพื่อนไม่ได้แล้วก็แบบฉันไม่อยากให้เธอมาลำบากด้วยกัน แล้วก็นี่สติกเกอร์ไลน์มีกันหรือยังคะทุกคนถ้ายังไม่มีก็ต้องรีบโหลดกันนะคะ เอาไปบอกความในใจแล้วเราจะได้มีนายหน้านิ่งเป็นของตัวเอง และแน่นอนเมื่อเวลาผ่านไปทุกคนอยากจะ move on ฝ่ายพารันก็มีสาวมา
อือฮึ
จ้ะ
อา
ฝ่ายลูกสาวฉันนับดาวก็มีหนุ่มเข้ามา
เออ
ซึ่งหนุ่มคนนี้นะดีกรีดีมาก
เออ
เป็นแบบว่าเจ้าของบริษัท เป็นสายเปย์
อืม
take care ภูมิฐาน
อืม เออ
เออ
ดีไปหมดไม่เหมือนพารันหรอกนะตอนนี้บ้านก็ล้มละลายตัวเองก็ไม่มีอะไรงานก็ยังไม่มี
เออ เออ เอาเอา เอา โอ้โฮ เฮ้ย เดี๋ยว ๆ ๆๆ
ฮะ
ๆ นี่ก็ไม่มีในสกริปต์เหมือนกันนะครับ ที่คุณพูดมาทั้งหมดเนี่ย
ไม่ อิน อิน อินข้ามสัปดาห์
อย่าบอกเขา
<laughs>
อิน ฉันเป็นคนบอก inner ของแม่นับดาวในเรื่อง
อ๋อ ดีมากเลยอะ
เข้าใจป่ะ
ตัวละครออกมาเลยเนี่ย
เออ คือเหมือนกับเราก็ต้องดูให้ลูกเรา
เออ
เออ
เออต้องเลือก
อื
ถูกไหมล่ะว่าเออ
ม
เออ
ถ้าพารันมันไม่ได้ขนาดดีเดย์ขนาดนั้นก็ต้องคุณเคนละป้า
อา
เออ แต่ว่าที่ไม่รู้อะก็เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย อย่างที่บอกปีที่สองอะ
อืม
ลูกฉันไปจูบกับเขาเลย
เออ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 
เออ
เออ แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะ
เออ
พอหนุ่มสาย support ต้องถามกั้งก่อนค่ะสวัสดี
สวัสดีครั
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะ
บ
สวัสดีครับ
ะ
พี่เค
โอ้โห นั่งฟังแล้วสนุกมาก
น
<laughs> อยู่ๆพี่นุ้ยก็เปลี่ยนเป็นตัวละครเลยโอเค ว่าเอ๊ะทำไมเสียงมันคุ้นๆเหมือนเห็นในละครเลย
พี่เป็นไบโพล่า
อ๋อโอเคครับ สนุกมาก สนุกมากครับ
เพราะเราเจอกันในละครด้วย
เจอกันในละครด้วยครับ
ซึ่งบทพี่เคนเนี่ยนะจะบอกเลยคุณผู้ชม
ฮะ
เป็นบทที่พี่บอยสกลเกียรติเนี่ยหานักแสดงมารับบทนี้เนี่ยนานมาก
ครับ โอ้โห
คือ cast ไปหลาย cast แล้วทำไมมาตกที่กั้งกรณ์พูดสิ
คือผมว่าอ่าการ cast ซีรีส์มันมี process ของมันอยู่แล้วทีนี้ครับผมก็อาจจะมีโอกาสได้เจอพี่บอยในฐานะอื่นๆบ้างประชุมด้วยกันอะไรอย่างงี้
ค่ะ เออเพราะเราเป็นผู้บริหาร
เออค่ายเพลงแล้ว
ของค่ายของพี่บอยนี่แหละ
เอ
ตอนนี้
ของช่องวันเนี่ยแหละครับผมแต่ก็
อ
ค่ะ
เลยกลายเป็นว่าได้เจออยู่บ้างผมก็ไม่ได้รู้ว่าเขา
จ้า
cast กันไปถึงไหนอะไรยังไงแล้ว
ครับ
แต่เผอิญว่ามีอ่าละครเวทีเรื่องหนึ่งที่ที่เคยมีนะครับ
อือฮึ
audition อันหนึ่งนะฮะแล้วผมก็เลยไป audition ไว้
ค่ะ
เออ
แล้วพี่บอยก็บอกเออถ้างั้นมาลองดูหน่อยอะไรเงี้ยผมก็ audition ไปตอนนั้นจบวันนั้น audition ก็ไม่ได้มีอะไรโปรเจกต์นั้นก็ไม่ได้เกิดใช่ไหมฮะแต่ผมกดวันต่อไปเหมือนพี่บอยเขาเห็นเราแล้วเขาก็เห็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมาว่าเอ้ยจริงๆกั้งมาเล่นบทนี้ของเขาได้นี่นาอะไรเงี้ย
อือฮึ อ๋
อืม
ครับวันต่อไปที่ผมมาบริษัทเนี่ยก็เลยมีพี่ทางฝ่ายละครนะติดต่อมาว่าพรุ่งนี้ต้องเข้าตึกไหมมาทำงานปกติใช่ไหมอ๋อใช่ครับผมบอกว่าเออถ้าว่างๆก็เดินข้ามไปห้องตรงข้ามหน่อยนะ
อ อ่าฮะ
มาอ่านบทหน่อยอ่านบทอะไรครับ
เออเออเออ
ผมมาทำงานปกติอะไรเงี้ยเขาบอกโอเคมาอ่านหน่อยก็ได้ครับเขาบอกเออเนี่ยเดี๋ยวพี่บอยก็อยู่อะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นผมเลยรู้ว่ามันเป็นเวิร์กช็อปของเอมกับเชอปราง
เออเออเออ
อืม
เออ แล้วมันก็จะเป็นบทที่เขาเล่นเรื่องความรักกันอะไรเงี้ยฮะแล้วมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ต้องมาอ่านบทด้วยนั่นคือเคนนี่แหละครับ
จ้ะ นี่
อืม ก็เลยพอดีเลย
ใช่ ก็เลยพอดีไปอ่านบทเฉยๆตอนนั้น
ฮะ
เออ
ไปอ่านบท
อ่านเดินไปอ่านบทเฉยๆก็ได้เล่นเลยเหรอ
ก็เดินไปอ่านว่า คือคือ
แหมชั้นยี่สิบนี่มีอะไรด้วย ต้องไปเดินบ่อยๆแล้วเผื่อจะได้หลายๆเรื่อง
<laughs> มาอยู่ในห้องได้ฮะอยู่ใกล้ๆกันเลย
ห้องเธอว่างเปล่ากั้งพี่ได้ไปนั่งรอ
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
เผื่อจะได้เออได้ละครบ้างเออ
ใช่แต่มันเหมือนเผอิญว่าด้วยด้วย character ที่เขาตามหามันคีล้ายๆกันด้วยใช่ครับ
เห็นพอด character ต้องเป็นยังไงตอนนั้นที่พี่บอยตามหา
อืม
คือผมไม่แน่ใจว่าเขามองว่าคนแบบแบบไหนนะครับแต่ว่าอย่างที่พี่นุ้ยพูดไปเลยว่ามันเป็นคนที่โอเคต้องมีทรงแบบนักธุรกิจหน่อย
อือฮึ ใช
อืม
ทำงานเป็นดูเป็นแบบมีภูมิฐานอะไรแบบที่พี่พูดนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเห็นเราใน
่ อ่ะฮะ
mood นี้เยอะในช่วงนี้ก็เลยคิดว่าเอ้ยมันน่าจะมาเข้ากันได้กับ
อ่ะฮะ แต่ตัว
อืม
บทนี้ครับ
ละครเคนนะเอานุ้ยนุ้ยนุ้ย spoil ไว้นิดนึงแล้วกันว่า
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ต้องติดตามว่าอย่างนี้เหอะต้องติดตามแล้วเคนเนี่ย
อ่า
จะบอกยังไง
เธอพูดดีๆนะ
เอ
เธอพูดดีๆ
ดีอะ
อสั่นแล้วนะตอนนี้สั่นแล้วนะนั่นน่ะสิ
ทีมงาน bye bye อยู่นะว่าอย่าพูด
คุยไม่ได้หรอ
นี่นี่กั้ง
ต้องไปดูอะต้องดู
กั้งยกมือไหว้แล้ว
ก้าวแบบอย่าเพิ่งพูดเลยอ่า
ห้ามพูดหรอ แต่พูดเลยว่า
เอา
ไม่ผมผมพูดได้ว่าเป็นตัวละครสำคัญจริง
เอ
อ่
ๆคือควา
อ
า
มรักของเขามีเก้าปีใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะฮะ
ผมเข้ามาในปีที่สองนี่มันมันคงไม่ใช่แบบเข้ามาแล้วแบบ ทำแค่เรื่องเบาๆแล้วออกไปอย่างเงี้ยไม่เป็นไปไม่ได้ไง
เออ
มันจะกระทบต่อไปปีต่อๆไป
เรื่องมันต้องกระทบต่อให้มีจิตใจความรักเขามันต้องเกิดเรื่องอะไรบางอย่างผมเป็นตัวแทนอุปสรรคไงครับ
อึ้ง อะไรว่าอึ้งทั้งครอบครัวพูดอย่างนี้
อ่ะโอเคโอเค
เอ
หรอ
อ่า
อเออแต่ว่าตอนนี้ประทับใจก่อนเพราะว่า
ได้อยู่ได้อยู่ ครับครับ
พี่เคนเข้ามาในชีวิตนับดาวได้แบบว่าน่าประทับใจมาก
ครับผมมาในในเวลาที่จังหวะที่ถูกต้องนั่นแหละผมว่านะครับแล้วก็เคนเข้ามาก็ผมก็เป็นแค่คนคนหนึ่งอ่ะที่เข้ามาเจอคนหนึ่งแล้วชอบแล้วก็อยู่ในชีวิตของเขาประมาณนี้ผมพูดได้แค่นี้เลยแต่ว่าความรักมันก็เหมือนเราครับเห็นทั่วไปบางทีมันก็มีคนเข้าคนออกอะไรอย่างเงี้ยผมว่าต้องดูมากกว่าว่าเรื่องราวมันเปลี่ยนความรู้สึกเรายังไง
ๆอ่า อืม อ่าฮะ อ่าใช่ใช่ โอ้ในกองเป็นยังไงบ้างเห็นบอกประทับใจการร่วมงานกับเอมแล้วก็เชอปาง
ใช่ ใช่ครับคือคือผมก็ได้เจอนักแสดงที่อายุเท่าๆกันไม่มากนักอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรื่องนี้เป็นครั้งแรกที่ที่ได้มาเจอทั้งเชอปางแล้วก็เอมแล้วทีนี้ผม
ครับ
ห่างหายซีรีส์ไปนานเนาะ <laughs> เราก็รู้เนาะบรรยากาศซีรีส์หรือเล่นละครเนี่ยมันมันมันมีความแบบต้องเตรียมอยู่หน้าเซตอะไรเงี้ยอยู่บ่อยใช่ไหมครับประทับใจในความที่ว่าเขาทั้งสองคนเป็นคนที่มีธรรมชาติใน acting ที่ดีมาก
ครับ
อืม
นะครับและไม่พอคือในเวลาพักเขาไม่ได้เล่นกันแต่เขาเหมือนแบบอยู่ในบทแล้วก็ค่อนข้างจะแบบ
อืม
อ๋อ
ทำสมาธิว่าเอ้ยต่อไปบทต่อไปจะเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมมองว่าเป็นนักแสดงที่ถ้าใครมีคุณภาพเนี้ยจะเป็นนักแสดงที่ดีแน่นอน
อ่า ค่ะ อื
อ
ใช่
อืม
ก็เลย
ื
การัน
ม
คิดว่าไม่
ตีสิ
ม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรกของเอมหรือว่าเชอปางที่เล่นหลายเรื่องแล้วก็ยังประทับใจในตรงนี้ของน้องทั้ง
ค่ะ นี
ครับ
คู่ครับผม
่เพราะเราตั้งใจด้วยแหละ
อืม
ถูกไหมเราเองก็ตั้งใจทำงานด้วย
ก็ตั้งใจครับตั้งใจพอเห็นบทปุ๊บไม่ตั้งใจไม่ได้แล้ว
เออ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 แล้วแบ่งเวลายังไงเราต้องบริหารค่ายเพลงด้วยอย่างเงี้ย
เออ อืม ครับ ก็ก็นี่แหละครับก็เจอหน้าพี่บอยแป๊บหนึ่งแล้ววันต่อไปก็เป็นเป็นพี่บอยที่เป็นผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ผมว่ามันคือเรารู้จังหวะในการรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองผมว่าแค่นั้นเลยครับผม
อือฮึ แล้วการที่เราเป็นผู้บริหารค่ายเพลงนี่ยังไงบ้างอะ
ครับ
มันต้องทำอะไรบ้างสิ
เออ
ต้องคิดยุทธศาสตร์กลยุทธ์ไหนจะ
เออ
เออ
ดูแลหน้าบ้านดูแลหลังบ้าน
ปั้นคนอ่
ครับ
เออ
ฮะ
า
ผมว่าความสนุกมันคือความครีเอทีฟแหละผมว่าจะงานอยู่ตรงไหนก็ตามโชคดีที่มาสายบริหารก็จริงแต่ยังเป็นบริหารในสิ่งที่เรารู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าสนุกกับทุกๆ art ที่เราต้องสร้างขึ้นมาเราเป็นศิลปินอยู่แล้วเราแค่มองศิลปินคนหนึ่งจะปั้นเขายังไงเราก็ต้องไปทำความรู้จักเขาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ค่อยๆสร้างขึ้นมาให้กลายเป็นผลงานผมว่ามันก็เลยมีการที่แบบว่ามีหลายคนอันนี้ก็พูดได้เลยมีเด็กหลายคนที่เป็นอายุเท่าๆเราตอนเข้ามาเงี้ย
อืม อื
อืม
เราก็เลยจะ relate กับเขาได้เล่าให้เขาฟังได้ว่าเออตอนเรารู้สึกยังไงคุณจะต้องเปลี่ยนยังไงอันนี้เป็นข้อดีที่ที่รู้สึกว่าสนุกกับการทำครับ
ม ค่ะ ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องวัยเรียนก็เยอะเหมือนกัน
เยอะครับเพราะว่าเด็กวัยเรียนเข้ามาเยอะครับใช่ตอนนี้มีเด็ก
เหรอยังไงจ๊ะ
อุ้ยเดี๋ยวนี้เขาตอนนั้น
น้อง
สิบกว่า
ที่มาเท่าไหร่สิบกว่าขวบเองอะ
ใช่น้องวันเทรนีอย่างเงี้ยเอาก็คือแบบว่าถ้าเด็กที่สุดของเขาก็คือแบบเนี่ยสิบหก
เออเท่าไหร่
สิบห้าตอนแรกที่เข้ามาอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็
อืม
มัธยม
มัธยมครับบางคนก็มัธยมปลายแล้วก็หลายๆคนแบบ high school ใช่ไหมฮะแล้วตอน
โอ้โห
ค่ะ
ที่เราเข้าวงการก็อายุเท่านั้นเขาก็
อ่
เออ
จะถามเราเลยแบบทำคำถามเยอะมาก
า คำถามที่แบบพบบ่อยที่สุดในวัยนี้ที่ต้องทำงานคืออะไร
พี่แบ่งเวลายังไงครับ
อ
อ๋อ
อ่า
เอ
า
ผมก็บอกว่าพูดตรงๆนะ
อ
อ่าฮะ
แบบพูดแบบไม่สวยเลยคือแบ่งไม่ได้หรอกเอาจริง
<laughs> เออ
ผมไม่แต่ผมพยายามให้น้องเขารับความเป็นจริงได้ว่าเขาต้องเข้าใจว่าทุกๆหน้าที่ที่เขาได้รับเนี่ย
อือ ๆ ๆ
อ่าฮะ
มันมันต้องทำให้ดีที่สุด
จ้ะ
อืม
คุณต้องยอมเสียสละอะไรบางอย่างผมเคยอยากเป็นนักกีฬาบาสน้องอยากเป็นนักกีฬาบอลอย่างเงี้ยก็ต้องเข้าใจว่าบางทีมันต้องเลือกแหละเราทำทุกอย่างพร้อมกันไม่ได้
อืม ค่ะ ถ้าโอกาสชีวิตมันมาตรงนี้เมื่อถึงต้องเวลาต้องเลือก
ใช่ครับ
อื
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเราก็บอกว่ามันเราไม่รู้หรอกวันนั้นที่เราเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะไป
มๆ
connect ทำให้เราไปไหนถึงไหนต่ออะไรเงี้ยก็ให้ทำเต็มที่ไว้ก่อนใช่ครับ
เออฮะอ่าฮะ อ๋อเมื่อมีโอกาส
เมื่อมีโอกาสครับ
อืมแต่เวลาที่เป็นผู้บริหารเราก็ต้องคิดเยอะเหมือนกันเนาะ
โหเยอะมากครับ
เห็นบอกว่ากั้งกรนี่คือใช้ธรรมะมาในการแบบเอ่อบริหารจิตใจ
ช่วย มัน มันเกี่ยวกับเรื่องการบริหารด้วยเหรอครั
ใช้ชีวิตนี้เหรอ
เออจริงๆมันเกี่ยวกับชีวิตทั้งหมดแหละครับ
บ?
<laughs>
เออ
ยังไง
ผมว่าความความยุ่งเหยิงหลายๆอย่างในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกเนี่ยมันต้องเคลียร์ในทุกๆวันนะจุดเริ่มต้นของผมก็คือเอาจริงๆธรรมะนี่มันเป็นอะไรที่มันพอพูดแล้วเหมือนไกลตัวใช่ไหมครับแต่จริงๆจุดเริ่มต้นมันคือคุณยายคุณยายสอนผมให้สวดมนต์ตั้งแต่เด็กแล้วเราไม่เข้าใจโดยที่ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยฮะแต่เหมือนก่อนนอนพอเราสวดมนต์ปุ๊บเหมือนร่างกายเรามันจะเริ่มนิ่งแล้วทำให้เราหลับสบายตอนเด็กมันก็เริ่มแค่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
feel feel นั้นมาพอโตขึ้นมาก็เลยเข้าใจว่าเออเนาะเราสามารถแบบนั่งสมาธิหรือว่าผ่อนคลายอะไรก่อนนอนได้เพื่อให้ร่างกายมันได้เคลียร์ตัวเอง
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยก็เลยถ้าถามว่าธรรมะ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ไม่เชิงแต่เป็นการที่แบบว่าได้นั่งสมาธิอยู่กับตัวเองก่อนนอนอะไรอย่างงี้มากกว่า
โอ้นานไหมคะเนี่ย
อ๋อแล้วเวลาเรื่องเข้ามาเนาะ
เออ
อืม
ทำ
ต้องนั่ง
ครับ
ยังไงอ่ะ
นานไหมจ๊ะ กั้งจ๋าก่อนนอน
เออ
ผมใช้ประมาณแค่สิบนาทีอะครับส่วนมากเอาจริงๆคือนั่งจนรู้สึกว่าเออนิ่งพอง่วงแล้ว
โอ้
อาๆ
นอนได้อย่างเงี้ยครับ
เออให้สงบเนาะ
ใช่ให้สงบครับผมว่ามันเป็นการทบทวนนะทบทวนว่าวันนี้เราเจออะไรมาอะไรยังไงเป็นยังไงฮะ
แล้วที่นั่งแล้วยิ่งคิดแล้วว่า
เธอคิดอะไรเวลาเธอนั่ง
ยิ่งนั่งสมาธิยิ่งฟุ้งซ่านเหรอ
ปุ๊บ เธอกล้าทำอย่างนี้กับฉันเหรอ
โอ้โฮ
อันนี้คือ charac
กั้งแนะนำหน่อย
อันนี้
แล้วก็ตื่นขึ้นมา
แนะนำหน่อย
อันนี้กำลังงงว่า
อันนี้อันนี้ยังไงดี
ต้องยังไง
character เข้าหรือเปล่า <laughs> อันนี้อาจจะอาจจะยังอยู่ในบท
ต้องฝึกหน่อย
ไม่ผมว่าผมเอาว่าเอาจริงๆมันก็มันก็ทำไปเรื่อยๆจนเราจนเรารู้ว่าอ๋อมันต้องเคลียร์ยังไง
อ่า เห็นบอกแมวก็มาช่วยด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับผมว่าเอาจริงนะ
วิถีแมวยังไง
วิถีแมวคือเราเห็นแมวเรารู้สึกแมวมีความสุขถ้าใครเลี้ยงแมวจะทำไมมีความสุขจังไม่ใช่แมวอย่างเดียวนะหมาก็เหมือนกันนะ
อืมอืม
เราก็คิดว่าเอ้ยทำไมเขาถึงแบบมีความสุขในชีวิตบางทีเขาก็นอนได้อะไรได้อย่างเงี้ย
เออ
อ่าฮะ
คือเราก็แค่ไปเห็นแล้วก็เออจริงๆคนเรามันแค่เหมือนแบบรับรู้ปัจจุบันขณะตอนนั้นนะเหมือนแมวเขาไม่ได้คิดนี่เขาไม่ต้องวางแผนว่าอนาคตก็จะเป็นยังไงอดีตเขาเป็นยังไงแต่เขาอยู่
ใช่ใช่ อ่าฮะ
นี่
แค่ตรงนั้นเนี่ยผมก็
อยู่นะปัจจุบันอันนี้ก็ธรรมะนะ
อยู่ณปัจจุบัน ก็ธรรมะครับเนี่ยผมเลยคิดว่า
เออเนาะ
เออ
ธรรมธรรมะมันคือสิ่งรอบตัวของเราตลอดเวลา
อุ้ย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 เพราะ
ของของ
เอ้ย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 
จริงๆแล้วเรามีความสุขเพราะมีสาวข้างกายเปล่าวะ
นี่ของของเราเนี่ยกี่ตัวจ๊ะเนี่ย
อันนี้แน่นอนของผมสองตัวที่ผมอุ้มอยู่ฮะ
เออ
แล้วแล้วของข้างๆอะคะ
ของข้างๆก็ของผมครับเอ้ย
เอ๊ะ
ไอ้
หมายถึงแมว
เดี๋ยวนะ
โอ้
ครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว พี่แค่ถามว่าคนข้างๆเขาเลี้ยงกี่ตัว
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
พี่ไม่ได้ถามว่าของใคร
ก็อยากให้ดึงออกจากซีรีส์ให้มาความเป็นจริงบ้าง คือผมอยากพูดไว้เลยว่าเคนจะเป็นยังไงนั่นคือตัวละครตัวจริงผมเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อ เออ
อุ้ยเป็นหนุ่มที่โรแมน
ใช่
เออเออ
ติกมากนะ
เออเออเออ
เออเออ
กั้งแบบดูแลสมายดีมา
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กจริงๆแล้วก็สมายเป็นเด็กน่ารักด้วย
ฮะ
อ้าวแล้วเขาเห็นฉากของตอนจบของเมื่อวานแล้วเขาไม่ว่าอะไรหรอ
ขออาทิตย์ที่แล้วนะ
ของอาทิตย์ที่แล้วเออของอาทิตย์ที่แล้วอะของใน Years of You แต่ละปีที่มีเธออะ
เออดีแล้วเนาะอืม ก็ก็เหมือนไปตามดูที่หลังอะไรอย่างงี้ก็มีบ้างมีบ้างมีแซว
อืม ดูในแอปวันดีแล้วก็ดูขึ้นจอใหญ่ไปเลยแล้วก็เห็น
ใช่สิครับ
หายใจเข้าอยู่เฮือกนึงว่า
เออ
พี่กั้งไม่เห็นบอก
บอกบอกผมบอกผมบอก
บอก
อ๋อเหรอ
นี่
ผมบอก
เหรอเอาแล้วเขาแซว
เขาบอกนะ
ผมบอก
เรายังไงเขาแซวเรายังไงจ๊ะ
ก็ไม่หรอกครับเขาก็ก็ก็รู้แหละว่าโตโตกันมาด้วยกันแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็เป็นบทแล้วเราก็เป็นนักแสดงเหมือน
อ่าฮะ การทำง
เป็น
กันการ
าน
งาน
ทำงานก็เข้าใจได้ใช่ครับ
อ๋อ ในจอนั่นน่ะคือพี่เคน
ใช่ครับ
ถูกไหมแต่นอกจอคือพี่กั้งที่รักและดูแลหนูมาก
ครับ ครับผม โอเคผมว่ากับสมัยนี้ผมไม่ห่วงผมห่วงคนดูอะตอนเนี้ย
แสดงว่ามันต้องมีอะไร
ทำไมอ่ะ
คือผมอยากขยี้ให้คนดูจริงๆทุกวันทุกคือต้องดูอะบทเคนนี่คือสุดยอดแล้ว
คือเอาจริงนะนุ้ยอ่ะแอบไปอ่านตอนของเขา
เฮ้ย เอาอีกแล้ว
อืมเอาอีกแล้ว
แล้วร้องแบบฮะ แล้วก็หันหน้ามองมองหน้าพี่บอย
หรอคะ
อย่างนี้เลยเหรอคะ
เออ
ทุกคนพูดอย่างนี้หมด
ต้องต้องดูจริงๆ
ต้องดูจนจบ
เออเออเออ
ตัวละครเคน
จริงๆครับผม
เออ
แบบสุดยอดจริงๆแล้วเบื้องหลังที่เล่นฉากที่แบบว่าเออ
ครับ
เพิ่มความสัมพันธ์กับนับดาวเนี่ย
ครับ ครับ
คือเขินไหมเขาเราเป็นโอตะมาก่อนไหมตื่นด้วยตื่นด้วยตื่นหรือเปล่า
อ๋อ เอ้ยเข้าวงการพร้อมๆกันตอนที่ THE STAR เขาน้องก็ตอนนั้นก็สิบปีใช่ไหมฮะคือผมว่าทุกคนรู้จักน้องอยู่แล้ว
เออ
อืม
นะครับแล้วก็ด้วยความเป็นว่าเราอาจจะเราอาจจะคุ้นชินกับญี่ปุ่นอยู่แล้วตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยก็เลยรู้จักแนว
จ้า
บี เอ็น เค แนวอะไรมาอยู่แล้วใช่ฮะและผมผมว่าผมเซอร์ไพรส์ในในการแสดงของน้องๆมากกว่าอย่างที่บอกไปเลยว่าเออเขามีธรรมชาติที่ดีพอยิ่งมาเห็นในซีรีส์ในตอนที่น้องโตขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่
อ๋อ ค่ะ อืม
mood ตอนเด็กๆอย่างเงี้ยก็เออเขาเป็นนักแสดงที่เก่งจริงๆอะไรเงี้ยครับ
จริง เออเขามีพัฒนาการแล้ว
ครับ
ถ้าพูดอย่างเงี้ยหมายความว่ากั้งกำลังจะพูดว่า เชอปรางเนี่ยคือมืออาชีพเมื่อเวลาทำบทที่มันสำคัญสำคัญแบบนี้ไม่ว่าจะเป็น
อืม ครับ
love scene เอยบทรักเลยเอยอะไรอย่างเงี้ยมันต้องอาศัยความเป็นมืออาชีพ
อืม
แล้วก็การทำงานร่วมกันอย่างสูงมากเนาะ
อืม ถูกต้องคือผมบอกน้องเลยว่าเออมัมมี่ของน้องๆอ่ะจะไม่ว่าผมใช่ไหมมัมมี่ <laughs> บอกเชอปรางพี่จะโดนแฟนคลับหนูถล่มไหม
อา
เออ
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 <laughs> มีมีตอนตอนถ่ายตอนอะไรก็พูดอยู่แต่ว่าคือเราเราเล่นกับใครเราขออนุญาตหรือเราทำเต็มที่แค่บทแค่นั้นอยู่แล้ว
ใช่ไหม เออเราเป็นสุภาพบุรุษอยู่แล้วอืม
ครับผมแต่ตอนที่ไปดูพรีเมียร์วันนั้นอะ
เออเป็นไง
แล้วแฟนคลับเขาเยอะมาก
แล้วเป็นไงครับ
เออไม่กล้าเดินหรอก <laughs> เออโอ้โอ้โอ้ดี
ไม่แล้วตอนเดินออกมาจริงๆเป็นยังไงครับ
คือมีครับแฟนคลับน้องๆน่ารักเขาก็บอกว่าอืมอย่ามาทำให้ลูกเสียใจนะอะไร
อา โอ
อุ๊ย
เงี้ยผม
๊ย
ไม่แต่ผมก็บอกว่าโอเคขอขอโทษมัมมี่ทุกคนไว้ก่อนนะครับอะไรเงี้ยใช่แต่เขาดูแล้วไงตอนนั้นเขาดูสองตอนไปแล้วอะไรเงี้ย
เขาอินไง
โอ้โหและถ้าดูปีที่สามปีที่สี่ต่อไป
อ้าวอีกแล้ว spoil
ไม่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อีกแล้ว ดึงอีกแล้ว
เอ้ยอยากจะ
ต้องดูอ่ะต้องดู
ทีมงานทีมงานเขาเหล่มองหน้าเธอหลายรอบแล้วนะ
เอออยากจะวาร์ปให้ไปดูแล้วต้องดูในทุกๆปีเพราะอย่างที่บอกว่ามีเก้าตอนเท่านั้นแล้วตอนนี้ผ่านไปตอนละปีถูกไหมคุณผู้ชมผ่านไปสองปีแล้วเหลืออีกเจ็ดปีเท่านั้นเองกั้งจ๊ะ
จริงจริงจริง ใช่ครับ ครับ อืม โห
ส่งดูหน่อยจ้ะคืนนี้
มันพูด คือไม่ใช่แค่ตัวละครเคนแต่โอเคใน อี พี นี้อาจจะได้เห็นเรื่องราวหลายๆเรื่องนะฮะใครที่อยากรู้ว่าเคนเป็นยังไงหรือว่าอยากรู้ว่าเรื่องราวความรักของเขาหรือว่าแม้กระทั่งว่า อี พี สองที่จบแบบนั้นน่ะ
จ้ะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ต้องดูครับผมบอกเลยว่าพอมันเป็นแบบหนึ่งตอนหนึ่งปีเรื่องมันจะไปเร็วมากถ้าคุณพลาดแม้กระทั่งหนึ่งตอนเนี่ยก็ตามไม่ได้แล้วนะฮะแต่ยังไงก็สนุกทุก อี พี อันนี้ขอการันตีนะครับผมแล้วก็ อี พี สามจะเป็น อี พี ที่เปิดทำให้หลายๆเรื่องหลังจากนี้เกิดขึ้นอีกเพราะฉะนั้นอยากให้ติดตามไปเลยว่า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเนี่ยจะเป็นยังไง นะครับ
อุ๊ย
เอ้ยโอ้โห
อุ๊ย
อุ๊ย
นี่ไง
เป็นยังไง เคน
อุ๊ย
ลูกแม่เป็นอะไร
ผมไม่รู้ครับ
พี่คงพี่คงไม่ต้องเตรียมเปลือก
อ้าว
อืม
ทุเรียนไว้เนาะกั้ง
ผมว่า
หนูพูดเลย
หืม
ยิ่งกว่าเปลือกทุเรียนอีก
อื้อหือ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแถลงข่าวแล้วกัน
เออ ต้องตั้งโต๊ะต้องตั้งโต๊ะ
เออต้องตั้งโต๊ะแล้วมั้งผมว่า
เออซึ่งจะบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเดินเรื่องไวมากเนอะหนึ่งตอนคือหนึ่งปีนะคะ
ใช่ ครับผม ครับ
ห้ามพลาดทุกตอนเลยถ้าเกิดใครแบบเผลอพลาดไปตอนนึงสามารถไปดู
แอปวันดีใช่ครับ
ย้อนหลังก็ได้หรือว่าวันนี้อยากให้ดูรับชมพร้อมกันแบบสดๆนะคะ
ครับ
ทางทีวีก็คือทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ
ครับผม
แล้วก็เวอร์ชัน uncut นะคะดูได้ทางแอป วันดี และอย่างที่บอกค่ะแอป วันดี สามารถดูได้แล้วบนจอใหญ่สมาร์ทโฟนนะคะเพียงแค่
สมาร์ททีวี
สมาร์ททีวีขออภัย
ครับผม
สมาร์ททีวีค่ะเพียงแค่สมัคร วันดี พรีเมียมเท่านั้นเองแต่ว่าอาจจะมีทีวีบางรุ่นที่ที่รับไม่ได้แต่ว่าส่วนน้อยมากๆยังไงสอบถามก่อนนะค
คร
คร
ะ
ับ
ั
แต่เรื่องนี้อยากให้ดูจริงๆ
บ
Nine Years of You แต่ละปีที่มีเธอวันนี้ขอบคุณกั้งกรณ์ค่ะ
จริงครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น่ารักมากๆ